กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมวันนี้จะเป็นเมนูปิ้งหมกปลาซิวแล้วก็ส้มตำไทยใส่ปูปลาร้าหมกหน่อไม้โหรับรองว่าเด็ดมากเลย เลยนะจ๊ะมาดูเลยดีกว่าพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะ ผมติดเป็นอะไรไม่รู้นี่ติดปลาซิวทอด ทอดกรอบ อร่อย อร่อยดีมีประโยชน์นะปลาซิวเนี่ย หาข้าวหาปลามานั่งทานด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง คำใหญ่เลย อร่อยมาก ลืมบอกรสชาติ นัวมากเลยตัวนี้ หมกปลาซิว หมกหน่อไม้หวานมาก หอมใบแมงลัก ต้นกำก้อ อีสานก็จะเป็นผักอีตู่ อร่อยมากเลยอ่ะ หมกปลาซิวนัวๆ ใส่ใบผักชีลาว ส้มตำสีออกจืดๆแต่โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง เผ็ดเอาเรื่อง ปูดองอร่อยนะพ่อแม่พี่น้อง ของแซ่บต้องคำใหญ่ โอ้ลำขนาดพ่อแม่พี่น้อง ก็ฟินอะ ฟินมากเลยหมกหน่อไม้ กรอบได้ใจจริงนะ กรอบมัน อร่อยมาก ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วนะพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อ นอนอย่าลืมห่มผ้านะครับ เมนูบ้านๆเลยพ่อแม่พี่น้องวันนี้ เมนูบ้านๆหมกปงหมกปลาหน่อมงหน่อไม้ มีแต่ของมีประโยชน์อันนี้ก็มีประโยชน์ส้มตำ มะละกอมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ ปูดอง แซ่บอร่อย ใครอยากจะทานตามก็ดูด้วยนะครับเพราะว่าการดองเนี่ยอย่าดองนานนะ ต้องดูปูอะว่าดองนานหรือเปล่าหรือว่าดองกำลังดี ดองนานๆไม่แนะนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับผม อร่อยมากพ่อแม่พี่น้อง ฟินมากกับซุปไอ้หมกหน่อไม้แล้วก็หมกปลา ส้มตำก็เด็ดแซ่บแซ่บลำแต๊ๆ ลำขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ต้อมซ่าพากินโชว์ก็จะฝากเรื่องหน้าหนาวนะ เพราะว่าเป็นบางคนไม่สบายเยอะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เอ็นดูและเมตตามาตลอดนะครับ ที่สนับสนุนทางตรงและทางอ้อม แล้วก็ที่ผมรู้แล้วก็ที่ผมไม่รู้ด้วยนะครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เอ็นดูช่องน้อย ช่องน้อยๆ ช่องนี้อะเนาะ ช่องน้อยๆ ช่องนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผม ที่รักและเอ็นดูกันนะครับ ต้อมซ่าพากินโชว์ต้องขอลาไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ